ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ห้างยงสงวนนะครับผมที่ยงสงวนในเมืองเนี่ยนะครับ ปกติแล้วจะมีขายของเครื่องพวกเครื่องของไหว้ครับพวกกระดาษไหว้เจ้าเนี่ยนะครับเยอะมากแล้วในเทศกาลตรุษจีนนะครับ เราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า เอ๊ะเราจะต้องเตรียมของไหว้ยังไงนะครับ เราจะต้องซื้ออะไรบ้างเราก็ไม่รู้เหมือนกัน วันนี้ผมพามาถึงที่ร้านขายของเลยนะครับเดี๋ยวจะได้ดูว่าตรุษจีนปีนี้เราควรจะซื้ออะไรไหว้บ้างนะครับ นี่เราเจอผู้จัดการแล้วครับ ผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
รบกวนแนะนำตัวนิดนึง
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ผมเฮียเสงครับ
เฮียเชงนะครับ
ครับ
ครับขออนุญาตเรียกอาเฮียนะครับ
ครับผม
เฮียครับ ถ้าเกิดผมเป็นคนรุ่นใหม่เลย ผมอยากจะไหว้ตรุษจีน ผมเดินเข้ามาร้านเนี่ย ผมหลากหลายนะครับ จริงๆเนี่ยหลากหลายไปหมดเลย ผมไม่รู้จะซื้อยังไง ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเฮียช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
เริ่มต้น อย่างเงี้ยครับ ผมอันนี้เรียกว่าอะไรฮะจำเป็นไหมครับที่จะต้องไหว้
อันนี้เป็นกิมฮวย
ครับ
กิมฮวยนี่เขาจะไหว้ตีจู้
ไหว้ตี่จู้ครับผม
ครับเจ้าที่เจ้าทางหรือที่อะไร ทุกอย่างเกี่ยวกับ
อ๋อที่เราไหว้ที่เราเรียกตี่จูเอียะอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
ครับ ตีจูเอียะครับไหว้ตีจูเอียะ
อ๋อครับผมก็ไปตรงที่กระถางธูปหรือเปล่าครับ
ครับครับเอาไปเสียบที่กระถางธูป
ปัก เสียบตรงกระถางธูปโอ้ครับผม
ครับ แล้วก็อีกแบบนี้เป็นแบบดั้งเดิม
อีกแบบหนึ่ง นี่
แบบนี้เป็นแบบดั้งเดิม
นี่ผมคุ้นตาครับตั้งแต่เด็กๆเห็นผมเห็นตั้งแต่เด็กๆเลย
อันนี้เป็นแบบดั้งเดิม
เปรียบเทียบนะครับอันนี้เปรียบเทียบ
ครับ อันนี้มันเป็นรุ่นใหม่ อันนี้เป็นรุ่นดั้งเดิม ครับ
อ๋อครับผม
ครับ
ครับครับครับอันนี้ตีจู้นะครับ
แล้วก็ ครับถ้าพอตีจู้แล้วทีนี้มันจะมี
ครับ ครับ
เป็นพวกหิ่งเตียนี่จะไหว้เจ้าที่หิ่งเตีย
อันนี้หงิ่งเตี๋ย หงิ่งเตี๋ยแล้วเราไหว้ไงโอ้ต้องซื้อเป็นปึกอย่างนี้เลยเหรอครับ
ไม่ทีนี้ เป็นมันปึกหนึ่งมันก็10 แผ่น
ปึกหนึ่ง 10 แผ่นครับผม10ชุด
10 ชุด เราจะแบ่งชุดหนึ่งหรือจะไหว้ทั้งชุดก็ได้
ไหว้สมมติว่าผมไหว้ตีจูเอียะ
ครับเอาแผ่นหนึ่งก็ได้คู่
ที่หนึ่ง แผ่นหนึ่งคู่หนึ่ง
ครับแผ่นหนึ่ง
อีกเก้าคู่ก็เก็บไว้
เก็บไว้เพราะ
เทศกาลหน้า
มันจะมี
ศาสตร์จีน
วันที่ 18 18นี่จะไหว้อีก12เมื่อกี้ไหว้ส่งท่านไปประชุม
18 ครับ อ๋อครับผม
ขึ้นสวรรค์ใช่ไหมครับแล้วก็18ไหว้ตอนเช้า
ครับ 18ก็ไหว้ครับ
แล้ววันที่22ไหว้ซิงหล่อที
ครับ
รับเทพกลับมาจาก เข้ามาเหมือนเจ้าที่กลับ้มาเหมือนกลับมาอยู่บ้านเราเหมือนเก่า
โอ โอ้จริงๆเราก็ไหว้ตลอด
ต้องกว่า3 ครั้ง
3 ครั้งเอา
ทีนี้มันจะมีบางคนถ้าดั้งเดิมคนจีนดั้งเดิมเขาจะไหว้ชิวอีกจับโงง
ครับ
วันที่1จีน
1จีน
วันที่15จีน
15จีนอ๋อ
เดือนหนึ่ง2 ครั้ง
เดือนหนึ่ง2 ครั้งอ๋อเพราะฉะนั้นเราก็ซื้อ
ก็จะไหว้หญิงเตีย
อย่างเงี้ยชุดหนึ่ง10 คู่ไหว้ครั้งละ1คู่ก็ได้
ครับ ครับ
หงิ่งเตี๋ยครับผม
แต่ คนรุ่นใหม่ก็บางทีเขาก็ไม่ได้ทำแต่ถ้าเป็นคนรุ่นมีอายุหน่อยเขาจะไหว้ชิวอีกจับโง
อ่าครับ ครับ ครับครับผมอันนี้สำคัญครับผมครับ
ครับ
ครับต่อเลยครับผม
ครับแต่ทีนี้
ครับ
วันที่ 18ไหว้บรรพบุรุษ
วันที่ 18คือวันตรุษจีนแล้วเนี่ยนะครับวัน
วันตรุษจีน
ครับที่เราจะไหว้ตรุษจีนกันนี่แหละ
ตรุษจีนมันก็ถูกกับวันซาจับถ้าเป็นตรุษจีนเรานับคนจีนซาจับก็ตรงกับวันที่
ครับ ครับ
วันที่18เราก็ไหว้บรรพบุรุษผู้ล่วงลับ
ครับทีนี้ไหว้บรรพบุรุษเราก็ต้องเตรียมเงินทองอะไรให้ใช่ไหมครับ
พวก ครับพวกกระดาษเงินกระดาษทอง
โอ้ใช่ใช่
ห่วงแซจี
ห่วงแซกี้คืออะไรครับ
ห่วงแซจีก็ตัวนี้ครับ
อ๋อ
เป็นห่วงแซจี
ผมเรียกคัมภีร์
ใบเบิกทางถ้าพูดกันแปลกันตรงๆใบเบิกทาง
เป็นใบเบิกทาง เป็นใบเบิกทางครับอ๋อ
ครับ ถ้าเป็นคนรุ่นใหม่ถ้ายุคหลังใหม่ก็เป็นแบบนี้ครับเหมือนพาสปอร์ตวีซ่าอะไรแบบ
ครับ เอาไว้ให้ไปเที่ยวอย่างเงี้ยเหรอครับ
ครับ
อ๋อแล้วอันนี้แหละครับ
ครับ แล้วก็นี้ กระดาษเงินกระดาษทอง
กระดาษเงินกระดาษทองผมดูนิดนึงนะครับผมกระดาษเงินกระดาษทองครับ
ครับ นี่ ครับครับกระดาษเงินกระดาษทอง
อันนี้ที่ผมเห็นที่เขาพับอันอย่างนี้เหมือนกันหรือเปล่าครับข้างบน
ถ้าอย่างนี้ครับ
ครับนี่อันนี้ข้างบน
อันนี้เขาเรียกตัวกิม
ตัวกิมจะไม่เหมือนกับกระดาษเงินกระดาษทอง
ไม่ครับอันนี้จะพับแล้วจะเป็นรูปแบบนี้
คนละอย่างกัน อันนี้พับโอ้ อันนี้ที่นี่มีขายแบบพับสำเร็จด้วย
ครับผม
หรือถ้าเรามีฝีมือเราซื้อไปพับเอง
ครับครับ
แล้วถ้าเราไม่พับล่ะเราไหว้เราเผาทั้งอย่างนี้
ใบแบบนี้เลยก็ได้
ก็เผาทั้งอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ
เหมือนกันครับ
อ๋อครับผมแล้วเมื่อกี้อันนี้ขายเป็นชุดเลย
อันนี้เป็นชุด
มีเงินมีทอง
มีเงินมีทองมีแบงค์อันนี้ก็มีพาสปอร์ตอะไรบ่วงแซจีเรียบร้อยเลย
แล้วข้างในนี่นะครับ ครับ อ๋อบวกจากกี้เหมือนกันแบบเมื่อกี้ที่ให้ดู
ครับเป็นชุดย่อมย่อม
เป็นชุดโอ้โหโทษนะอันชุดนี้ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
99 บาท
ชุดนี้99 บาทโอ้ไม่แพงครับผม
ครับ
หรือว่าเราจะจัดแยกก็ได้
หรือจะจัดพวกแบบนี้ก็มีครับครับพวกแบงค์พวกอะไรแยก
ครับนี่นะครับ แล้วก็แยกไปแบงค์ มีพาสปอร์ตแยก
ครับ
ครับผมแล้วผมเห็นที่เขาต้องมีไหว้ชุดเสื้อผ้า
อ๋อมีครับ
มีไหมครับ
มีครับ
อ๋อที่นี่เราก็มีเหมือนกัน
มีครับถ้าเป็นเสื้อเชิ้ต
ครับ
ก็มีอันนี้เสื้อเชิ้ต
เสื้อเชิ้ต
ครับ
เวลาเป็นเสื้อนี่มีกางเกงให้ด้วยเลยหรือเปล่าครับ
มีครับกางเกง
จะอยู่ในชุดอยู่แล้วเป็น
ครับครับ
อ๋อครับผม
เสื้อเชิ้ต
มีทั้ง ผู้ชายผู้หญิง
ครับ แล้วก็มีสูทรุ่นใหม่
แยกชุดโอ้โห ครับครับครับโอ้นี่ชุดสวยด้วยนะครับจริงๆใช่ใช่ใช่
อันนี้ทำเหมือนผ้าไหม ครับอันนี้สวย
ดูเหมือนจริงๆอันนี้เป็นกระดาษเหรอครับ
กระดาษครับอันนี้เป็นกระดาษครับ
กระดาษเผาได้โอ้แต่เหมือนมากเหมือนผ้าไหมมากๆครับ
ครับเหมือนอันนี้เป็นออกใหม่
ครับ โอ้ครับแล้วถ้าข้างบนแบบเป็นกล่องนี่ก็
ก็เป็นชุดสูทใหญ่
มีทั้งนาฬิกา โอ้เป็นชุดสูทใหญ่เลย
ชุดสูทใหญ่อันนี้
ครับ ครับชุดอย่างนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
49 บาท
49 บาท
ครับ
โอ้เป็นชุดเลยมีชุดสูทนะครับเน็กไทมีมีมือถือนะครับมือถือมีทองม
มีหมด นะครับ นาฬิกามีอะไรครบหมดเลยครับ
ีนาฬิกามีบัตรเครดิตวีซ่าด้วย
ครับ
ครับและอ๋อพอดีผมมาสะดุดตาอันนี้แหละครับผมรบกวนหยิบมาดูนิดนึงได้ไหมครับ
นี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นไหว้เจ้าที่เหมือนกัน ถ้าเราไม่อยาก
นี่ก็ไหว้เจ้าที่ครับ
ว่าชุดหญิงเตี๋ยเป็นชุด10 แผ่นนั้นเราก็เอาชุดนี้ชุดเดียวเลยครับ
ครับ อ๋อแล้วผมอันนี้ก็คือหญิงเตี๋ย
เออครับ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 ใช่ใช่ครับ
เหมือนกันแต่ว่าจัดเป็นอูจัดเป็นชุดสวยอย่างนี้เลยแล้วก็เอาอย่างนี้ไหว้
ครับ ครับผม
อ๋อแทนหญิงเตี๋ย
ครับแล้วก็มีพวกผลไม้
ครับ
ขนมจานอับ
นอกนั้นแล้วก็เป็นพวกหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรอย่างนี้
ครับถึงน้ำชาพวกเป็ดไก่ซาแซอย่างนี้
เขาเรียกซาแซ
ครับผม
ครับครับ
ครับ
แล้ว
แล้วมันจะมีไหว้
พอ ครับ
ไฉสิงเอีย
ไหว้ชัยสิงเอียะอ๋อใช่เทพเจ้าอะไรนะสะเดาะเคราะห์
เทพเจ้าโชคลาภเทพเจ้าโชคลาภ
เทพเจ้าโชคลาภครับผม
ครับเทพเจ้าโชคลาภมันจะเป็นตัวนี้ครับ
เทพเจ้าโชคลาภครับ
ครับอยู่ที่นี่จะทำเป็นชุดไว้เลย
โอ้ เป็นชุดเลยเหรอครับ
ครับ
โอ้ทางนี้ง่ายเลย
นะครับ
ไหว้เทพเจ้าโชคลาภนี่มาซื้ออย่างนี้เป็นชุดเนี่ยรบกวนหมุนให้ดูนิดนึงครับข้างในมีเซ็ตทั้งหมดเลยเรียกว่าครบ
ครับผม
ปีนี้ไหว้ตอนไหนครับเนี่ย
ปีนี้ไหว้วันที่18 5 ทุ่ม
ไหว้วันที่18 5 ทุ่มเรียกว่า
5 ทุ่มถึง 6 ทุ่ม 49
แทนที่เราจะต้องซื้อหยิบนู่นหยิบนี่หยิบผิดหยิบถูกมานี่เลยถุงโอ้ชุดหนึ่งเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับ ชุดนี้360
360 บาท
ครับมีครบหมดเลยครับ
โอ้ ครบหมดเลย
ทั้งแจชายทั้ง อาหารเจพวก อะไรครบหมดเลยบัญชามี
ครับก็เรียกว่า ถ้าซื้อชุดนี้ไปนี่คือไม่ต้องไปหาซื้ออย่างอื่นอีกแล้ว
ครับ
แกะถึงเวลาแกะถุงออกมาเรียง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 
ครับ
ไหว้ได้เลยก็ ครับผม
ครับ
มี ถ้าจะแปะหน้าบ้านติดหน้าบ้านมีอันนี้นี่ผมเห็นพวกโคมพวกนี้นะครับ
อ๋อมี ครับ
จำเป็นไหมครับจะต้องเอามาแขวนหน้าบ้าน
คล้ายๆว่ามันก็ปีใหม่
ปีใหม่ครับ
เพื่อแสงสว่าง
อ๋อ
แสงสว่างแห่งความรุ่งโรจน์เหมือนสมัยเก่าคนไทยเราก็ติดตะเกียงติดอะไร
ครับ ครับผมอันนี้เราก็ถ้าปีใหม่ถ้าเราอยากจะติดหน้าบ้านเราเราก็ซื้อโคมไปติด
ครับ
ใช่ไหมครับแล้ว
ลูกเล็กลูกใหญ่มีหลายแบบด้วย
ถ้าจะเป็นแบบกระดาษคำอวยพรอย่างเดียวได้ไหมครับที่นี่มีไหมครับ
อ๋อ มีครับมี
มีเหมือนกัน
ครับ
ท่านผู้ชมมาที่นี่ผมว่า ครบทุกอย่าง ครับนี่ครับคำอวยอ๋อนี่เลยนี่เลย
นี่ครับแบบนี้
นี่ครับอันนี้เป็นคำอวยพร
ครับ เขาทำเป็น
โอ้โอ้มีหลายแบบเนาะ
ครับมีหลายคำครับหลายแบบคำอวยพรหลายคำด้วย
หลายคำ แล้วผมอ่านภาษาจีนไม่ออก
อันนี้เขาเรียกชุกยิบเพ่งอัง
ที่นี่
ชุกยิบเพ่งอัง
แล้ว ถ้าผมมาซื้อที่นี่เนี่ยจะมีใครแนะนำไหม
มีครับมีครับจะมี
ว่าคำไหน
ครับ
ใบไหนไม่รู้ซื้อไปติดผิดติดถูกหรือว่าจะมีเขียนไว้อยู่หรือเปล่าครับ
มี ครับมีถ้ามาแล้วก็จะระบุบอกด้วยติดแบบไหนคำไหนกับสำหรับค้าขาย
อ๋อ อ๋อจะมีเรียกว่าจะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำให้เลยว่า
หรือยังไงมี ครับ
จะไปติดที่บ้านติดแบบเป็นบ้านอยู่ธรรมดาติดแบบค้าขายอะไร
เออ ครับ
ควรจะใช้คำอะไรดีอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โห นี่มาอย่างผมยกตัวอย่างอันนี้คำติดคำว่าอะไรครับเนี่ย
แซ่อี่เฮงลง
แปลว่าอะไรครับนี่
ค้าขายร่ำรวย
อันนี้ครับผม
ครับครับ
ครับโอ้โหท่านผู้ชมครับแล้วสุดท้ายนะครับที่ผมคิดว่าเด็กๆทุกคนรอคอย อั่งเปาซองอั่งเปา นะครับ
ครับ
ซองอั่งเปา
นี่ครับมันจะมีหลายอย่างอยู่
นี่เลย ที่นี่ก็มีขายอีก
มีครับมี
ซองอั่งเปาอันนี้คงแบบแพง แบบแพงไหมครับอันนี้
ห่อหนึ่งก็30 บาท
ห่อหนึ่ง30 บาทมีสัก10 ซองได้ไหมครับนี่
ครับ10 ซอง
10 ซองนะครับ30 บาทนี่อันนี้ครับท่านผู้ชมอันนี้แบบรุ่นใหญ่หน่อย
ครับ
นะครับอันนี้แบบให้เด็กๆนะครับอันนี้ให้เด็กๆอันนี้
ครับ ให้ผู้ใหญ่
ให้ผู้ใหญ่ให้พ่อแม่อะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ
โอ้โหเราทำงานแล้วก็ให้พ่อแม่อ่ะครับผมแล้วก็ซองแบบธรรมดาซองจีน
ครับ
โอ้โห
แล้วยังมี มีถุงใส่ส้มไปอวยพรผู้หลักผู้ใหญ่
อ๋อเอ๊ะยังไงนะครับ
ใส่ส้มสี่ลูก
ใส่
สี่ใบ
ครับหมายถึงว่าเราก็ไปซื้อส้มสี่ลูกมาเอาใส่ถุงให้มันสวยๆสวยๆ
ครับไปอวยพรผู้หลักผู้ใหญ่
โอ้ในโอกาสปีใหม่แทนที่เราจะต้องซื้อกระเช้าอะไรเงี้ยนะครับเราก็ใส่ซื้อส้มเป็นมงคล
ครับ ครับอันนี้ก็ได้ ครับ
ซื้อส้มสี่ลูก
ครับ
สี่ลูกใช่ไหมครับสี่ลูกเป็นเนื้อนี่เป็นถุงเป็นถุงเลยเป็นถุงผ้า
ครับอันนี้เป็นถุงใส่มีหลายแบบให้เลือกด้วย
เป็นถุงก็มีหลายแบบ ครับ
ครับผม
ถุงก็มีหลายแบบนี่มีถุงอันนี้ พวกนี้คือถุงใส่ส้มส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่ส้มยังเป็นอย่างอื่นได้ไหม
ครับ ส่วนมากต้องเป็นส้มเพราะถือว่า
ต้องเป็นส้ม
ไต่กิจ โชค
เป็นโชค
ลาภอะไรทุกอย่าง
โอ้
ครับ
ควรจะเป็นส้ม
ครับ
ส้มสี่ลูก
ขาดไม่ได้ล่ะคนจีนต้องส้ม
เนาะเวลาไปหาผู้ใหญ่งั้นท่านผู้ชมครับตรุษจีนนี้นะครับหรือปีใหม่จีนนี้ไปหาผู้ใหญ่เนาะแล้วก็เนี่ยครับมาแวะซื้อถุงใส่ส้มนะฮะแล้วก็ซื้อส้มสี่ลูก
ส้ม ครับ
สำหรับไปไหว้ไปหาผู้ใหญ่หนึ่งที่นะครับหนึ่งบ้าน
ครับ
หนึ่งบ้านใช่ไหมเดินเข้าบ้าน
อวยพรผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่อะไรก็ได้
แต่ว่า โอเคครับผมมาที่ยงสงวนยงต้องยงสงวนที่อยู่ที่นี่ที่เดียวหรือเปล่าครับที่ขายอย่างเงี้ย
มีสามที่ครับยงสงวน ใหญ่ฝั่งวรินทร์แผนกขายส่งมี
ยงสงวนใหญ่ฝั่งวาริน ครับ
แล้วก็ยงสงวนหน้าวัดหลวง
ยงหน้าวัดหลวงก็คือที่นี่นะครับ
แล้วก็ยง ครับและยงสงวนถนนชยางกูลติดกับโปลี่
ยงสงวนชยางกูลติดกับโปลีที่ว่ามีของครบอย่างนี้หมดเลย
มีของครบ ครับ
และมีคนอธิบายอย่างเฮียนี่ด้วย
ครับ
นะครับมีคนอธิบายว่าอันไหนควรจะทำยังไงแบบเทเลอร์ทาร่าเดินเข้ามาให้ช่วยแนะนำให้หน่อย
ครับครับ
จัดให้ได้เลย
ครับ
ครับผมโอ้วันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณเฮียมากครับผมขอเชิญนะครับท่านผู้ชมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ